<laughs> เอาอะไรมาลูก
เอาเสื้อผ้ามา
เอามาทำอะไรครับ
ตากผ้า
เอามาจากที่ไหน
จากบ้านยายตุ้ย
ไปซักมาใช่ไหม แล้วใครเป็นคนเอาออกให้หนู
ยายตุ้ย
ยายเอาออกให้ แล้วหนูก็ไปลำเลียงตะกร้ามาเหรอ แล้วทำไมหนูไม่ใช้วิธียกมาลูก ทำไมถึงใช้บอร์ดไปวาง ฮะ
มันหนัก
มันหนักใช่ไหมครับ อืม อ่ะเรียกสมุนหนูมาตากผ้าได้แล้ว
สมอนสมอน
ค่ะ แล้วพี่โปลีล่ะลูก
บุรีอยู่ในบ้านหนูบอกบุรีว่าอยู่ในบ้านคนเดียวใช่ไหมหนูก็จะบอก
อ้าว แล้วพี่โปลีต้องออกมาตากผ้าด้วยไม่ใช่เหรอ
บุรีเตะถอยอยู่
อ๋อ เก็บของในบ้านเหรอ
ได้
เล่นอะไรกันไว้ในบ้านอะ
เล่ เล่ถอยเล่
อะไรล่ะของเล่นอะ
ถอยเล่ ถอยเล่โต้เหรอ
อะไรล่ะ อ๋อ พี่โปลีเก็บเลโก้อยู่
ใช่
เดี๋ยวพี่โปลีออกมาเหรอ
ใช่ใช่
อ่า โอเคนะเนเธอร์ตากผ้าก่อนเลย
แม่
เอามาอีกหนึ่ง
เดี๋ยวไปเลื่อนเลื่อนหนูเลื่อนหนูรัดรัดไปได้ลำดึงแล้วนะรัดยังไงคุณ ไอเชือกกุญแจน่ะหนูเอาแล้วหนูก็ทำสี่จุดเสาสี่จุดข้างหน้าใช่ไหมเหมือนของจริงหนูก็เอาเชือกกุญแจมารัด
เอเธอร์ขาทำไมเธอเราไม่เอาใส่แขนล่ะลูก
เปล่า นี่แข
อันนั้นไม่ใช่แขนลูกแขนอยู่ไหนแขนอยู่นี่รูแขนเนี่ยเห็นยัง
แต่มันมี มันไม่มีมันหนู นี่
เอาออกรูนี้สิลูก ไม้แขวนอะ ใช่
มาเอา
ได้ลูกใจเย็นๆ
อยาก
เอามันออกเอามันออก
แค่นี้ก็หนักอยู่แล้ว มันจะพอแล้วแม่
ใช่ นั่นไง ได้ไหมอย่างเงี้ย
เอ๊ะอันนี้อ่ะ
นี่เสื้อคุณยายเหรอคะ
เช่น
อ๋อ เสื้อหนู ก็คุณยายเธอไงคะ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่ยาย
อ๋อ หนูไม่ใช่ยาย อ่ะ หนูจัดทรงให้มันสวยๆสิลูกก็เสร็จแล้ว ใช่ไหม
ใช่
อ่า สวยยัง
ช่วยแล้วนี่
อ่า โอเค
ดูดิดูหนูสิ เธอเอาตัวนี้ไปตัดต่อค่ะ ตัวตัวที่เรา เป็นเด็กนอนแน่นอน ก็ออกก็จะ ทำไมคู่ยังบุรีได้คู่เดียว คู่แล้วถ้าไหนคู่ตา คุณหลุด